คราวนี้เราก็จะมาเขียนโปรแกรมนะครับ ทำการประมวลผลภาพ นะฮะอย่างเช่น ได้รับภาพต้นฉบับมานะครับ เราจะทำเป็นภาพ negative นะฮะคือเหมือนกับดูในฟิล์มอย่างเงี้ยนะครับนะหรือว่าได้ภาพสีต้นฉบับมาเนี่ยนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นภาพ ขาวดำนะครับแบบ สีเทาๆเนี่ยนะครับนะหรือ ได้ภาพต้นฉบับมาเนี่ยนะครับเราเป็นภาพที่เขาเรียกว่าภาพแบบซีเพีย นะครับซึ่งเป็นภาพเหมือนกับภาพโบราณโบราณนะออกเหลืองๆหน่อยเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะอาศัยการประมวลผล จุดภาพทั้งหลาย นะ เราก็เริ่มด้วยการ อ่านภาพเข้ามาก่อนนะครับ ก็สร้าง Windows ก่อนนะครับ นะหลังจากนั้นก็โหลดภาพเข้ามาเลย โหลด image นะครับกำหนด โฟลเดอร์ที่กำหนดตำแหน่งของแฟ้มของรูปนะครับเช่น เรามีภาพ JPEG นะครับของสนามบินสุวรรณภูมินะครับชื่อว่า Airport อยู่ที่ Directory Java 101 เนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะไปเรียก เราก็ต้องขอ Pixel Map ออกมาก่อนนะครับ ก็เรียก Pixmap ได้ละ นะในที่นี้ผมจะเขียนเป็น method นะครับก็คือเปลี่ยนเป็น negative นะครับส่ง p ไป นะแล้วก็จะได้ array กลับมาแล้วก็มาเก็บไว้ที่ p นะครับแล้วก็ทำการ set pixmap เลย นะแบบนี้เลยนะครับนะเราก็เริ่มด้วย แบบ negative ก่อน นะครับแต่ก่อนอื่นให้มั่นใจก่อนนะครับว่าเราแสดงรูปนี้ได้จริงนะครับก็ขอสั่งทำงานหน่อยครับ เรามีรูปที่ ตำแหน่ง java 101/airport.jpeg นี่มีจริงๆนะครับโอเคนะครับเอาละ ก็เริ่มเขียนต่อครับ เขียนเป็น method นะครับ ที่คืนเป็น array 2 มิติของจำนวนเต็มซึ่งก็คือแผนที่จุดภาพนั่นเองนะครับชื่อ method ชื่อ negative นะครับรับแผนที่จุดภาพ p เข้ามานะแล้วก็เริ่มประมวลผลนะครับ แน่นอนนะเราก็ต้องคำนวณไปทีละจุดทีละจุดนะ ก็ใช้ รูปแบบเดิมนี่แหละ นะครับวิ่งไล่ทีละจุดทีละจุดจากหัวมุมขวาด้านบน นะครับลงมาเรื่อยๆนะแปล x ก่อนนะครับแล้วแต่ละค่าของ x เราก็แปล y นะครับแล้วสุดท้ายนะเราก็ return ผลลัพธ์ นะครับนี่เราจะขอสร้างเป็น2อันนะเพราะว่ามันจะได้ไม่กระเทือนกัน นะครับที่เรารับเข้ามาจะเป็นคนละตัวกับที่เราส่งกลับคืนไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้อง new int นะซึ่งมีมิติเดียวกับ ของที่เรารับเข้ามา โอเคนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มเลย นะภาพ negative เนี่ยนะครับ จะอย่างเช่นขาวก็จะเป็นดำ นะคือตรงเนี้ย ทุกๆองค์ประกอบของแม่สีนะครับ RGB ที่เราได้รับมาเนี่ยนะครับเราก็กลับ ให้มันตรงข้ามกันนะครับว่ากลับตรงข้ามหมายความว่า ถ้า R มีค่า0นะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็น255นะ ถ้ามันมีค่า255เราก็เปลี่ยนกลับเป็น0นะหรือในทางกลับกันนะครับถ้ามีค่า60นะฮะเราก็จะเปลี่ยนไปเป็น255ลบ60นะนั่นก็หมายความว่าทุกๆแม่สีเนี่ยนะครับที่เราหยิบจากจุดภาพใน P เนี่ย เราก็จะเอา255เป็นลบ นะเพราะฉะนั้นเราก็มีภาระที่จะต้องดึงแต่ละสีออกมานะครับ ก็ใช้บริการของ d window นั่นเองนะครับ get r get r ของ pxy นะครับได้สีแดงแล้ว นะต่อไปนะครับก็สีเขียวสีน้ำเงิน ฮะ ก็สีเขียว สีน้ำเงิน นะครับแล้วก็เขียวน้ำเงิน นะหลังจากนั้นก็ ทำการ เปลี่ยนให้เป็น negative นะครับก็ เท่ากับ205เป็นลบ r นะครับแต่แทนที่ผมเขียนตรงนี้นะผมเขียนรวดเร็วแล้วผมเพิ่งไปขึ้นลบข้างบนเลยก็สิ้นเรื่อง นะครับ205ลบนะครับเพราะฉะนั้น r ตรงนี้จะเป็น r ของรูป negative ละ นะแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับพอทำได้อย่างนี้ปั๊บเราก็เก็บกลับเข้าไปใน out นะแต่ต้องผสมสีก่อน นะครับก็ใช้คำสั่ง mix RGB นะครับ RGB เท่านี้แหละครับก็เรียบร้อยละเห็นไหมฮะวิ่งไปแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ นะหยิบสีแม่สีแต่ละอันออกมานะครับทำเป็น negative นะครับผสมกับแล้วก็ใส่เข้าไปที่ output คืนกลับไป นะเพราะฉะนั้นนี่คืนกลับไปแล้วก็เก็บกลับที่เดิมนะครับแล้วก็ set pic map ลองดูครับว่าจะได้รูป กลับนะฮะกับสีนะครับเหมือนดังที่ตั้งใจไว้ไหมนะครับ ปึ๊บเห็นไหมฮะก็เปลี่ยน นะครั้งแรกมันจะโชว์มันจะแสดงรูปต้นฉบับก่อนใช่ไหมครับพอเราโหลด image มาหลังจากนั้นพอเรา set pic map ปั๊บก็จะเปลี่ยนกลับไปเป็นสีนี้ นะเพราะฉะนั้นสี ของเดิมตรงนี้จะเป็นสีอะไรฮะผมจำไม่ได้แล้วนะครับมืดๆนะครับนะฟ้าๆหรือไงนะก็จะออกมาเป็นส้มๆน้ำเงินน้ำเงินออกเป็นส้มๆนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นบริการหนึ่งนะฮะ ทำนองเดียวกันครับถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นสีจากภาพ สีเป็นภาพขาวดำ นะครับสมมติว่าเป็นภาพขาวดำนะก็เป็น gray scale สมมติอย่างนี้นะครับ นะก็คงใช้ทำนองเดียวกันครับนะเพียงต้องรู้สูตรนั่นเองในการคำนวณนะเปลี่ยนจากภาพสีเป็นภาพขาวดำเดี๋ยวจะทำยังไง นะครับ แล้วก็ทำนองเดียวกันกับ สี แบบภาพโบราณสีซีเปียนะครับจะทำอย่างไรนะ เราก็ไปค้นนะครับเขามีสูตรการคำนวณนะซึ่งตรงนี้คงจะไม่บอกที่มานะครับแล้วสูตรนี้ก็ไม่ตายตัวนะ เพราะว่า มันขึ้นกับ ลักษณะของจอด้วยนะครับนะหรือว่าเครื่องพิมพ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นสูตรนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนี้เป๊ะๆนะครับนะอันนี้เป็นสูตรหนึ่งที่เขาใช้กันเยอะเท่านั้นเองนะครับคือในกรณีที่จะเปลี่ยนจากรูปสีเนี่ยนะครับ RGB เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นภาพขาวดำเนี่ยนะครับนะก็ใช้สูตรนี้ นะถ้าเป็น CPA ใช้สูตรนี้นะผมขอ Copy ตรงนี้มาก่อนแล้วกันนะครับ เราจะได้เก็บไว้ที่กด Copy นะฮะจะได้ไปเก็บไว้ที่เป็นคอมเมนต์เอาไว้ที่ โปรแกรมของเรา นะครับ ก็ใส่เป็นคอมเมนต์ไว้ นะ paste มานะครับ แล้วก็ใส่เป็นคอมเมนต์นะจะได้จำได้นะครับ โอเค เอาละ เอาละนะครับตอนนี้ gray นะครับ gray ก็หยิบสีองค์ประกอบ3สีเหมือนกันออกมานะหยิบองค์ประกอบ3สีเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำการผสม นะผสมด้วยสูตรนะครับเมื่อเราหยิบออกมานะครับก็จะเป็นอย่างนี้ R นะครับ G แล้วก็ B นะแล้วเราใช้สูตรเลย นะครับ out นะก็เท่ากับ 0.3 คูณ R บวกกับ 0.59 59 คูณ G นะครับบวกกับ 0.11 คูณ B นะครับแต่อันนี้นี่เราไม่ได้ยัดเข้าไปอย่างนี้ตรงๆนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยคำนวณมาแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นองค์ประกอบของแม่สีนะเพียงแต่ว่าเราให้ทุกองค์ประกอบเนี่ยเหมือนกันหมดทั้ง R ทั้ง G ทั้ง B เนี่ยเหมือนกันหมดเลยเป็นค่านี้หมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอตั้งเป็นชื่อตัวแปรชื่อหนึ่งก่อนนะครับชื่อ V แล้วกัน นะแต่เราก็ต้องระวังด้วยนะครับตรงนี้มันเป็นการคำนวณแบบจุดทศนิยมนะ ผลออกมาเป็น double นะครับนะเราเปลี่ยนกลับเป็น int ก่อนนะ ครับ โอเค เอาละครับหลังจากนั้นก็ค่อย นะผสมสีนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในผลลัพธ์ RGB นะครับใส่ VVV นะครับคือองค์ประกอบทั้ง3สีเนี่ยเหมือนกันหมด นะครับแล้วก็เสร็จนะหมุนลูปใช้โครงเดียวกันเลยนะครับแล้วก็คืนผลกลับไป นะครับให้กับการเรียก grayscale นะลองดูนะครับว่าเป็นยังไง แล้วก็เปลี่ยนเป็นขาวดำ นะครับ บางคนก็ชอบบางคนเขาบอกว่าทำไมไม่ทำง่ายๆนะก็อาจจะทำได้เหมือนกันนะครับนะบางคนก็บอกว่าแทนที่จะใช้สูตรอย่างนี้นะก็เอาง่ายๆก็แล้วกันนะก็เฉลี่ยสินะเฉลี่ยระหว่าง R กับ G กับ B นะ เฉลี่ยไปเลยแล้วหาร3นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีคนทำเหมือนกันนะครับ นะแต่ก็อย่างที่ว่าแหละครับขอ 3.0 นะจะได้หารแบบ double นะ แต่ก็อย่างว่ามันมีอย่างที่บอกนะครับมันไม่ได้มีสูตรตายตัวสูตรเดียวนะครับเราจะลองสูตรนี้ดูครับนะฮะ นะครับก็ออกมาเหมือนกันนะแต่อาจจะต่างกับผลเมื่อกี้เล็กน้อย นะครับ ทฤษฎีอะไรเกี่ยวเรื่องสีนี่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะฮะ นะเพราะว่ามัน อุปกรณ์ที่แสดงเนี่ยมันมีความ เราแสดงสีแดงบนจอภาพนะครับกับที่แสดงออกบน เครื่องพิมพ์เนี่ยนะมันก็คนไม่เหมือนกันนะครับแม้กระทั่งจอภาพคนละยี่ห้อเนี่ยก็ยังไม่เหมือนกันเลยซ้ำไป เอาละครับตอนนี้เรามาเขียนของ Sepia ดูนะครับแล้วก็ใช้สูตรนั้นนะทำนองเดียวกันครับ ขอก๊อปอีกอันนึงนะครับเขียนเป็น Sepia นะเอาคอมเมนต์ข้างบนลงมาหน่อยนะครับจะได้ ใกล้ๆหน่อยจะได้เขียนได้ง่ายๆนะครับ นะครับของ Sepia สูตรจะยุ่งนิดนึงนะครับแต่เราก๊อปมาเลยครับไปเดี๋ยวจะได้ใช้ได้ นะ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เติม in เข้าไป นะเป็น R G B นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะผสม นะจากสูตรที่เราคำนวณได้นะครับ RS GS แล้วก็ BS นะครับตรงนี้ก็ใส่คูณเข้าไปหน่อยนึงนะครับจะได้ตรงตาม การเขียนในภาษา Java นะครับ คูณเข้าไป โอเคนะครับก็ใช้ตามสูตรเขานะฮะ แกะสีออกมานะครับสีแดงเขียวน้ำเงินแล้วก็เข้าสูตรนะได้เป็นองค์ประกอบแดงเข้าสู่ได้องค์ประกอบเขียวแล้วเข้าสู่ได้เป็นองค์ประกอบน้ำเงินนะเอาทั้ง3สีนี้ นะครับมารวมกันอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ ใส่กลับเข้าไปในผลลัพธ์ นะครับ ลองสั่งทำงานดูครับ แต่ก็ต้องขึ้นไปเปลี่ยนการเรียกก่อนนะ ให้เรียกของ Sepia เห็นนะครับเริ่มสั่งทำงานครับ อ๋อมีอะไรผิดพลาดนะครับลืมใส่ semicolon นะครับกด F5 ครับ แสดงรูปเดิม ยังผิดอยู่นะครับดอกจันอ้อนี่แน่นอนครับเพราะนี่เป็นการคำนวณแบบ double นะเราลืมเปลี่ยนเป็น int อยู่นะครับ ขอ copy เอานะครับพึบ พึบนะครับแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้วงเล็บ วงเล็บแล้วก็วงเล็บ ครบ F5 อีกครั้ง ก็แสดงภาพต้นฉบับก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเห็นไหมฮะออกมาทำนองเหลืองๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับของการประมวลผลรูปภาพ นะประมวลผลรูปภาพนะครับขอแถมให้อีกอันหนึ่งครับ เราลองทำภาพจางกันไหมครับนะจากที่เราเคยหา ทำเหมือนกับ moving average นะครับใน array มิติเดียวใช่ไหมครับเพื่อที่นำค่า3ค่าเนี่ยมาเฉลี่ยนะฮะแล้วเติมลงไปในตำแหน่งสมมติเราสนใจตำแหน่งที่7เราก็จะเอาค่าตำแหน่งที่6ที่7กับที่8มาหาค่าเฉลี่ยนะครับในกรณีของการประมวลผลภาพอย่างนี้นะครับเราก็ถ้าเราสนใจ ตำแหน่งหนึ่งนะครับเราก็อาจจะเอาตำแหน่งรอบข้างอีก8ตำแหน่ง นะรวมทั้งตัวเขาเองนะมาเฉลี่ย นะฮะแบบนี้เราก็จะได้ภาพเหมือนกับว่า มันจะจางกับ จุดข้างๆด้วยนะครับ ลองทำดูนะครับ ก็คงใช้ โครงของโปรแกรมคล้ายๆกันแหละนะครับอันนี้เราก็จะบอกว่าเบลอแล้วกัน นะฮะเบลอ เบลอนะครับ ตอนนี้เราเวลาเฉลี่ยนี่ก็อย่างที่บอกฮะก็ต้องแยกกันนะครับแยกกันระหว่าง องค์ประกอบใครองค์ประกอบเขานะครับก็ R ทำ T G ทำ T B ทำ T นะครับแล้วมาผสมกันอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยครับ แต่ตรงนี้จะยุ่งนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องยุ่งถึง9จุดด้วยกันนะครับ9จุดนะครับเพราะฉะนั้นขอวนรอบอีกวงหนึ่งนะครับนะวงเข้าไปเลยนะครับเป็นI กับ J ก็แล้วกันนะครับ I นะฮะเริ่มที่-1นะครับไปจนกระทั่งถึง1ถึง1นะครับแล้ว I บวกบวก นะต่อไปอีกรอบนะครับ J ทำนองเดียวกันครับ-1นะ J น้อยกว่า1นะครับแล้วก็ J บวกบวก นะที่เราต้องเริ่ม-1นี่เพราะว่าสมมติผมสนใจจุดนี้นะครับผมก็ต้องเอาจุดข้างหลังเขาจุดข้างหน้าเขาจุดข้างบนเขาจุดข้างล่างเขาแล้วก็ต้องจุดทางทะแยงอีก2 อีก4จุดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เริ่มนะเราก็หยิบนะครับในแต่ละอันเนี่ยนะเราก็จะหยิบทำอย่างเงี้ย3ครั้งสำหรับ3องค์ประกอบ นะครับก็วงแรกก่อนนะครับสำหรับองค์ประกอบสี แดงนะครับ เราก็จะมีตัวแปร RGB ไว้ข้างนอกก็แล้วกัน นะครับนะซึ่งมีค่าเริ่มเป็น0นะอันนี้เราจะหาผลรวมครับของจุดทุกๆจุดนะรวมกันทั้งหมดนะครับส่วนองค์ประกอบ R เนี่ยก็องค์ประกอบสีแดงก็สีแดงของทั้ง9จุดเลยนะรวมกันทั้งหมดแล้วก็หารด้วย9นะครับแล้วก็ทำทองเดียวกับองค์ประกอบสีเขียวกับองค์ประกอบสีน้ำเงิน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะลบตรงนี้ไม่มี int แล้วนะครับ ไม่มี int ไม่มี int นะฮะเราหยิบอันไหนมาปั๊บเนี่ยเราก็บวกเข้าไปบวกเข้าไปแล้วก็บวกเข้าไป นะแต่ที่เราหยิบเนี่ยเราจะเป็นอันนี้บวกไปอีก i นะครับบวกไปอีก i ทำนองเดียวกันนะครับบวกไปอีก i นะบวกไปอีก i อ๋อโทษทีนะบวก i กับบวก j นะครับคนละส่วนกันนะครับนะ i ก็เป็นของ x นะครับส่วน j ก็เป็นของ y เห็นไหมครับถ้าดูอย่างนี้หมายความว่าณจุด x y ใดๆเนี่ยนะครับก็จะเริ่ม x ลบ1เห็นไหม x ลบ1เนี่ย x ลบ1นะครับ x บวกลบ1นะ x บวก0 x บวก1เห็นไหม y ก็เหมือนกัน นะก็มีการแปลอย่างเงี้ยนะอีก9จุด นะครับเพราะตรงนี้มันเปลี่ยน3ครั้งตรงนี้เปลี่ยนอีก3ครั้งนะตรงนี้ก็จะบวกเนี่ยนะครับ9ครั้ง นะพอบวกเสร็จปั๊บ นะออกมาข้างนอกเนี่ยเราก็จะมี3องค์ประกอบ แม่สีแดงเขียวน้ำเงินที่รวมของทั้ง9จุดแยกกัน นะครับเราก็ตั้งใหม่นะวันนี้เราก็มาตั้ง นะฮะก็มาตั้งตรงนี้เลยนะครับกลายเป็น R หาร9นะครับ เขียวหาร9นะครับแล้วก็น้ำเงินหาร9นะแล้วก็ตั้งเข้าไปผสมแล้วก็ยัดกลับลงไปในตำแหน่ง x y นะของผลลัพธ์ นะครับเอาละตอนนี้เราขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ลองเบลอดูนะ สั่งทำงานนะครับ มีการเขียนโปรแกรมผิดนะครับ ทำที่ไหนเอ่ยที่ผิดนะก็คลิกดูนะครับปิดอันนี้ไปก่อนนะเขาบอกว่า array index out of bound exception นะครับผิด-1นะมี array เลย-1นะผิดตรงนี้ครับ ก็แน่นอนนะถ้าเราคิดดูดีๆนะ ถ้า x ตรงนี้เป็น0เห็นไหม x เป็น0นะครับ i เป็น-1นะ x บวก i ก็ต้องเป็น-1สิครับนะฮะก็ออกนอกช่วงที่ array มีนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้นี่มันจะยุ่งตรงขอบรูปนะเพราะขอบรูปเนี่ย นะมันไม่มีตัว ก่อนหน้านะครับตัวข้างบนตัวทางซ้ายหรือตัวทางขวาทำนองนี้จะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลดความซับซ้อนหน่อยนะครับผมจะขอเริ่มที่1เลยก็แล้วกันนะครับ นะแล้วไม่ต้องสนใจที่ขอบก็แล้วกันรวมทั้งข้างๆด้วยนะครับอันนี้-1อันนี้ก็-1ด้วย นะครับจะเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้นนะก็เราสนใจว่าทุกๆจุดที่เราสนใจเนี่ยจะมี9จุด จะมี8จุดล้อมรอบเสมอ นะครับจะง่ายกว่านะแล้วตรงจุดตรงขอบเนี่ยก็อย่าไปสนใจเขาเลยนะครับปล่อยเข้าไปนะถ้าดูอย่างนี้ก็คือมันก็จะมีค่าเริ่มต้นมีค่า0นะครับนะ โอเคครับตอนนี้เราสั่งทำงานใหม่ครับ F5 เห็นไหมมันจะมัวไปนิดหน่อยครับมัวไปนิดหน่อยนะอันนี้จะมัวกว่าเมื่อกี้นี้ถ้าจะให้เห็นภาพจริงๆนะครับผมจะขอเขียน ให้เขามัวติดติดกันสัก5 ครั้งเลยนะครับ นะมัวแล้วมัวอีกนะครับอย่างเงี้ยนะฮะนี่มัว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 5 ครั้งนะครับดูว่าจะมัวจริงหรือเปล่านะครับ จะเบลอจริงๆไหม นะครับ ปึ๊บเห็นไหมฮะอันนี้มัวจริงนะครับโอเคไหมครับนะอันนี้ก็เป็นการประมวลผลภาพอย่างหนึ่ง นะความจริงมันก็มีวิธีนะครับที่จะทำให้ภาพมันชัดขึ้น นะครับนะหรือหาเส้นขอบหรือทำ เปลี่ยนสีอะไรทำนองนี้นะครับก็ทำได้ทั้งนั้นโดยการประมวลผลที่แผนที่จุดภาพ นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งครับในการประมวลผล array นะในที่นี้เรายุ่งกับ array 2 มิติ นะครับซึ่งเป็น array 2 มิติที่แทนแผนที่จุดภาพนะโดยที่หนึ่งแต่ละจุดในนั้นเนี่ยก็แทนสีของแต่ละจุดภาพ นะครับถ้าเรามีวิธีการเข้าถึงจุดภาพนะมีวิธีการประมวลผล นะแล้วก็เขียนโปรแกรมที่ ทำเหมือนกับที่โปรแกรมอื่นๆที่เราเคยใช้ในการตั้งสีเล่นสีนะครับปรับภาพอะไรพวกนี้นะครับกลับรูปอะไรทำนองนี้นะก็เขียนได้โดยการจัดการกับข้อมูลใน array 2 มิติที่แทนแผนที่จุดภาพ ดังที่เขียนเป็นตัวอย่าง มาแล้วนี่แหละครับ